นึกถึงสถานีตำรวจกันหน่อยดีกว่า
ครับ
อยากไปไหม
ถ้ามีเรื่องก็ต้องไปอะนะ
ไปทำอะไร ถามก่อนไปทำอะไร
คือถ้าไปสถานีตำรวจนี่ต้องมีเรื่องเดือดร้อนมีเรื่องต้องแจ้งความใช่ไหมฮะและไม่มีใครอยากไปสถานีตำรวจหรอกหลีกเลี่ยงเจอตำรวจได้ดีที่สุดแต่ลุงคนนี้แปลกแปลกนะคะอยู่ดีๆก็ไปสถานีตำรวจขึ้นไปแจ้งความด้วยนะและเรื่องราวที่คุณลุงแจ้งความตำรวจมึนตึ๊บเลยเดี๋ยวดูกันสักหน่อยเรื่องอะไรค่ะ
ค่ะ
พี่มาแจ้งความเรื่องอะไรอ่ะ
เอาแล้วผู้กองนี้ถามผมสองรอบแล้วนะ
เนี่ยเรื่องกระชากเสื้อเขาล้มถูกไหม
ครับ
แล้วพี่แจ้งความให้เสื้อกระชากล้มเนี่ยพี่รู้ว่ายังว่าข้อเท็จจริงในคดีเป็นยังไง
ไม่รู้
ได้สอบถามผู้เสียหายไหม
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยว
ครับ
ไม่เกี่ยวอะไรกับใครเลย
ครับผม
อยากแจ้งเฉย
ครับผม เป็นฝ่ายเดินทางแจ้งความเฉยๆครับ
มันจะสอบสวนยังไงเล่า แม่งไม่เห็นใครดู YouTube ก็ไปแจ้งความได้ทั่วประเทศอย่างเงี้ย
ได้ครับอันนี้ผม
ไม่ใช่มันถามว่ามันแจ้งได้มันแจ้งได้แต่ในเรื่องของการสอบสวนไงพี่ก็ต้องทำ
เป็นผู้แจ้ง ผมแจ้งตามเอกสารที่ผม
พี่จะกล่าวหาใครอ่ะแจ้งกล่าวหาใคร
อ๋อ3 รอบแล้วครับประสานกับใคร
เหนื่อยใจเหลือเกินนะคะ ลุงท่านนี้ค่ะ คือตามข่าวบอกว่าโชว์เก๋าบุกป่วนโรงพักแจ้งความอ้างว่าเห็นตำรวจสายตรวจไปกระชากเสื้อคนขี่แล้วมอเตอร์ไซค์ล้มพอตำรวจถามว่าแล้วเอาลุงแล้วลุงเป็นอะไรกับผู้เสียหายลุงบอกไม่เป็นอะไรแค่เห็นคลิปในเน็ตแล้ว
เออ
อ้าว
ก็เลยมาแจ้งความเฉยๆได้ไหมอ่ะ
แล้วเหมือนรำคาญพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจตอนที่เขา
เออ ฮะ
ฮะ
ถามรายละเอียดด้วยนะ
สงสารตำรวจเหลือเกินนะคะแล้วก็ลุงนี่ยังมาอ้างตัวด้วยนะว่าเป็นผู้สื่อข่าวถ่ายคลิปตัวเองตอนนั่งเถียงกับตำรวจท่านนี้อยู่บนโรงพักด้วยนะลุงบอกทำไมฉันมาแจ้งความฉันเพิ่งดูคลิปจาก YouTube เห็นตำรวจสายตรวจ2คนน่ะใน YouTube อ่ะกระชากเสื้อคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นี่ล้มเลยนะ
อืม
เพราะอะไรเพราะเขามีขวดเหล้าอยู่ในตะกร้าหน้ารถ ฉันเห็นว่าตำรวจทำไม่ถูกในคลิปอ่ะมันทำไม่ถูก
เออเออ
ก็เลยจะมาแจ้งความให้ดำเนินคดีกับตำรวจ2คนนั้นน่ะที่อยู่ในคลิปอ่ะใน YouTube อ่ะ
ตอนนี้ลุงกำลังจะทำให้ถูกอยู่นะ
อืม
ฉันเหนื่อยใจแทนตำรวจเหลือเกินพอตำรวจถามว่าลุงแล้วลุงเกี่ยวข้องอะไรหรือรู้จักอะไรกับผู้เสียหายที่อยู่ในคลิปหรือเปล่า ลุงตอบกลับไปทันทีเลยไม่รู้จัก เห็นคลิปแล้วอยากมาแจ้งความเฉยๆได้ไหมอะพี่จูน
อืม ไม่ได้
<laughs> ตำรวจก็ชี้แจงค่ะบอกว่าลุง มันเนี่ยคนมาแจ้งความมันจะต้องไปสอบสวนผู้เสียหายด้วยนะว่าจะเอาเรื่องหรือเปล่าคนเสียหายก็ควรจะเป็นคนที่อยู่ในคลิปเปล่าที่ตกจากมอเตอร์ไซค์อะลุงเถียงเลยนะลุงเถียงตอบบอกว่าอันนั้นก็เป็นหน้าที่ของตำรวจไม่ใช่หรอที่จะต้องไปสืบหาผู้เสียหายเอาเองอะโอ้ยเหนื่อยใจแทนตำรวจตำรวจอธิบายเท่าไหร่ลุงก็ไม่เข้าใจ
ครับ
ลุงก็ยังยืนกรานว่าลุงจะแจ้งความและลุงชวนพี่ตำรวจทะเลาะด้วยนะกล่าวหาว่าตำรวจโรงพักนี่ทำไมทำตัวแย่อย่างเงี้ยดูถูกประชาชนแล้วลุงอัดคลิปเองเลยนะคะ
ผู้กองป่ะเนี่ย
อ๋อจนสุดท้ายอ่ะคือลุงอ่ะเถียงสู้ตำรวจไม่ได้ลุงก็เลยยอมกลับไปด้วยท่าทีที่ไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่
อืม
นะคะคลิปนี้ค่ะ
อ่า
เพจนี้เขามาเผยแพร่
คิดดูเดี๋ยวตำรวจต้องถือโทรศัพท์อัดคลิปไว้เป็นหลักฐานอ่ะ
ตำรวจก็อัดคลิปกลับมั้งอ่ะ คลิปนี้นะคะเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาก็เลยนำมาโพสต์แล้วก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมากเลยค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็แสดงความคิดเห็นประมาณว่าลุง ไม่รู้ลุงคิดยังไงถึงมาเถียงกับตำรวจลุงว่างานเหรอ ตำรวจก็ออกมาชี้แจงแล้วเรื่องนี้นะคะลุงก็ยังมาป่วนเหมือนแจ้งความมั่วค่ะแต่ก็มีบางส่วนเหมือนกันนะบางคนก็ชื่นชมลุงนะ กระแสก็ มีตอบกลับเหมือนกันนะว่าบอกว่าอย่างน้อยลุงก็เป็นพลเมืองดีคนหนึ่งที่ไม่เพิกเฉยในการเห็นคลิปคือเป็นหูเป็นตาให้สังคมเห็นใครทำผิดก็มาแจ้งความก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่อาจจะไม่ได้เข้าใจข้อกฎหมายไง
อืม
ก็เลยมาแจ้งความแบบนี้นะคะ
ครับ
อ่ะก็ขอบคุณพี่ตำรวจละกัน
อ่า
ที่ไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรคุณลุงอ่ะ ก็ยังอุตส่าห์อธิบายด้วยความใจเย็นนะคะ
อืม
แต่ถ้าเป็นแฟนข่าวช่อง8ป่านนี้คงไปทุกสอนอแล้วค่ะตอนนี้
ค่ะ
<laughs> เพราะคดีเยอะเหลือเกินแต่ละวันต่อวันที่เรานำเสนอเนาะ
เนาะ
เห็นใจพี่ๆตำรวจจริงๆนะ
เห็นใจลุงด้วยละกันเพราะลุงก็คิดว่าลุงน่ะแจ้งความเอาผิดได้อ่ะ
เขาไม่รู้อ่ะนะ
ค่ะ